สวัสดีครับท่านผู้ชมโฮโฮเท่ไหมครับชุดเหล็กไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอ้แต่จะทำให้เหนือกว่านั้นก็คือ ชุดเกราะเพชรนะครับท่านผู้ชมโอ้โห ชุดเกราะเพชรเอาละ ผมจะถอดเสื้อออกมาก่อนนะครับปุ๊บนี่ เอ่ออยู่ไหนเอ่ย นี่ผมมีเสื้อเอ่อเกราะเหล็กที่สร้างใหม่นะครับลองดูเสื้อตัวเก่านะฮะ โอ้โหฟ้าร้องดังเหลือเกิน ผมก็จะเอาเพชรที่ขุดมาได้ล้อมรอบแบบนี้ อ้าโห ปรากฏว่าไม่เป็น สาเหตุเพราะว่าเสื้อมันเก่านะครับมันชำรุด ดังนั้น เราจะต้องเอาเสื้อตัวใหม่ แบบนี้โอ้โห บอกเลยนะครับถ้าเสื้อตัวไหนที่ใช้งานมาแล้วโอ้โหชำรุดแล้ว ก็ไม่สามารถทำเป็น เกราะเพชรได้โอเคตอนนี้ได้แล้วล่ะ เอาใส่เสื้อเลยอ้าวเอาเสื้ออย่างเดียวก่อนนะครับอย่างอื่น ยังไม่ต้องเสียดายเพชรนะครับหายาก เอาละอืม ไปผจญภัยดีไหม สิ่งที่อยากเจอที่สุดตอนนี้ก็คือหมีนะครับอืม เออ ฮะ เก็บดาบก่อนสิ อืม เก็บดาบก่อน อ่าไปด้วยมือเปล่านะครับไปด้วยมือเปล่า หมูป่าหมูป่า <laughs> ดูสิ เอ๊ะ สู้ไหม สู้ไหม โอ้โห สู้เลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะดูว่า เกราะเพชรจะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ชำรุดนะครับ โอ้โห มาเลยเอ้า มือเปล่ามือเปล่า <laughs> โอเคครับโอ้โหมันเล่นลุมเหรอลุมเหรอโอ้ยไอ้เจ้าหมูป่าเอ้ย นี่ โอ้ โอ้โหมือเปล่านะครับท่านผู้ชมอืมดูซิว่าเราจะสู้มันไหวไหม โอ้โห หนีเลย แม่ เอาละมีอะไรชำรุดไหม นะฮะสังเกตดูอุ้ยกางเกง <laughs> กางเกงเหล็กชำรุดนะครับแล้วก็รองเท้าด้วยนะครับท่านผู้ชม รู้สึกว่า เกราะเพชร ชำรุดไปนิดเดียวโอ้โห อ่า โอเคเนาะ สู้หมูป่าด้วยมือเปล่าอยากเจอหมีมากเลย อือ โอ้ ดูซิว่า โอ้โห เฮ้ยไม้มาจากไหนล่ะ ท่านผู้ชมครับไม้มาจากไหนครับ อืม เอาไม้ตีก็ได้นะครับโอเค เอาละคราวนี้ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะครับ ว้าว สุดยอดครับเกราะเพชร ว้าว เฮ้ย หมีครับผมจะเอาไม้เนี่ยแหละตีหมี ไหวไหม ทดสอบนะ มาเลยมา มาเลย ใช้ไม้นะครับตรงนี้โอ้ ไหวไหมเอ่ย ผมขอดู อะไรก็ เหมือนจะไม่ค่อยไหว เอาละขอดาบเพชรก่อนนะครับ โอ้ ว้าว ชุด <laughs> โอ้ชุดของเรากันหมีได้อย่างดีเลยนะครับดูซิวิ่งหนีไปเลย โอเคสุดยอดครับ <laughs> ทดสอบครับวิ ไม่ได้ครับกางเกงครับกางเกง <laughs> กางเกงหายไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห นะกางเกงเหล็กของเราหายไปแล้วหนีก่อนหนีก่อน แต่ว่าเสื้อไม่เป็นไรนะครับ โอเคเนาะ เรียบร้อย ประตูพังไปแล้วไม่เป็นไร ขึ้นไปนอนข้างบนก็ได้นะ อ๋อ อาหารอาหารหมด กินเนื้อเด็บไปก่อนนะ โอเค เอาละปรากฏว่าเรียบร้อยใช้ได้นะครับ โอ้เอ็งจะมาอีกเหรอ จะกล้าเหรอกล้ามาเหรออือหือ <laughs> แม่ กล้ามาเหรอเนี่ย โอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับเป็นการทดสอบ เกราะเพชรนะครับปรากฏว่าโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลย <laughs> ปรากฏว่าอีกขีดเดียวนะครับเกราะเพชรก็จะพัง <laughs> แต่กางเกงเหล็กนะครับพังไปแล้วโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับว่าเกราะเพชรนั้นมันทนทานแค่ไหน มันก็ไม่ต่างจาก เกราะเหล็กมากเนาะ